ที่ดีมาก คนที่เป็นเทรดเดอร์เวลาที่เทรดได้เยอะมักจะลืมมักจะลืมว่ามันจะมีวันหนึ่งที่เราอาจจะเทรดได้น้อย
อือ ๆ
เทรดไม่ได้ ไม่ได้เทรด
อืม
เทรดแล้วขาดทุน
อืม
ลืมคิดถึงข้ออื่นไปหมดเลย คิดอย่างเดียวว่า เอ้ย ฉันเทรดเก่งแล้วฉันก็คงเทรดได้ตลอดละมั้ง คิดแต่ข้อนี้
อืม ๆ
ง่ายๆเลยก็คือคนที่มีอาชีพเป็นเทรดเดอร์ต้องมีทุนสำรองที่พี่พี่ศรีเรียกว่าทุนสำรองของครอบครัว
อือ ๆ ๆ
ทุนใช้จ่ายของครอบครัว เป็นเงินก้อนที่ตรงนี้จะไม่ไปยุ่งอะไรเลย สมมติวันเนี้ยหมวยเทรดเก่งมากเลย
อือ ๆ ๆ
หมวยรู้ได้ไงว่าพรุ่งนี้หมวยจะตื่น หนึ่งคือตายไปเลย
จริง ๆ ๆ
สองตื่นมาแบบแล้วแบบอ้องไปเลย เออไปเลย ตื่นมาแล้วกำลังเดินลงบ้านตกบันไดทุพพลภาพไปเลย หรือออกมานอกบ้านเทรดคุณเทรดเก่งมากเลยนะ ให้คุณเทรดได้เดือนยี่สิบล้านบาทเลย ขับรถออกมารถชนทำการเทรดไม่ได้แล้ว
อืม
คุณรู้ได้ไงว่าคุณจะมีโอกาสเทรดต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปพูดเรื่องเทรดแล้วเจ๊ง เอาให้เก่ง